สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับสาลี่นะเออไม่ได้เจอกันสักประมาณสามเดือนได้นะคะไลฟ์ครั้งสุดท้ายนี่น่าจะประมาณตอนช่วงกลางเดือนธันวาเนอะบางคนอาจจะไม่เจอสาลี่นานกว่านั้นเพราะว่าไม่ได้ตามดูไลฟ์ก็ไม่เป็นไรเนอะวันนี้สาลี่มาทักทายทุกคนแล้วนะคะแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องของผมกันเพราะว่าเมื่อวานนี้สาลี่ทำสีผมแล้วก็ปกติถ้าเกิดว่าสาลี่ทำสีผมเนี่ยจะมีคนถามอยู่เรื่อยๆว่าสาลี่ใช้สีอะไรหรือว่าทำจากอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาคุยกันนะคะเพราะว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้หมดแล้วนี่อยู่ใน ตะกร้าใบนี้แล้วนะคะมีเรื่องของสีผมเรื่องของรังแคอะไรแบบนี้จะเอามาคุยกันนะคะก็สาลี่บอกก่อนว่าเนี่ยสาลี่ให้ชาวตัดผมให้ก็เลยแบบเออสั้นแบบนี้อาจจะดูแบบไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรเนอะช่วงนี้ก็แบบโควิดล็อกดาวน์ร้านทำผมยังไม่เปิดแล้วสาลี่อยากตัดผมไงก็เลยให้ชาวตัดให้เดี๋ยวสาลี่โชว์รูปเพื่อนๆดีกว่าว่าก่อนหน้าที่จะตัดอ่ะมันยาวแค่ไหนนะคะเป็นรูปที่แบบถ่ายเมื่ออาทิตย์ก่อนที่จะตัดนะรูปแรกเนี่ยเป็นรูปที่สาลี่ถ่ายที่ทางเข้าบ้านของตัวเองนะคะก็วันนั้นเนี่ยสาลี่ม้วนผมด้วยนะคะแล้วก็อีกรูปนึงเป็นรูปที่สาลี่ถ่ายที่ด้านหลังของซูเปอร์มาร์เก็ตที่สาลี่ไปซื้อกับข้าวเป็นประจำนะคะเทสโก้แล้วก็รูปนั้นเนี่ยจะเป็นผมแบบผมตรงเลยแหละไม่ได้ไม่ได้ม้วนไม่ได้อะไรนะคะก็คือปล่อยให้มันแห้งก็นั่นแหละ บอกชาวว่าตัดให้เหลือประมาณนี้นะเนี่ยเหลือประมาณนี้นะชาวก็แบบว่าตัดปุ๊บแล้วก็แบบเล็มไปเล็มมาก็เออสั้นเท่านี้เลย <laughs> นะคะแล้วก็พอตัดเสร็จสาลี่ก็แบบว่าเออทำสีผมตรงช่วงโคนเพราะว่าเก็บผมงอกด้วยแล้วก็ผมแบบว่าสีมันไม่เท่ากันระหว่างโคนกับช่วงปลายนะคะก็มาดูกันเลยสีที่สาลี่ใช้ ใช้เมื่อวันก่อนเนี่ยก็คือเป็นสีนี้ ไม่ใช่เมื่อวันก่อนเมื่อวานเออสดๆร้อนๆเลยนะคะเป็นของ L'Oreal นะรุ่นนี้เป็น Luminous Color Full of Reflex นะคะประมาณนี้ นะสีที่สาลี่ใช้เนี่ยเป็นเบอร์หกสาลี่ใช้ตรงช่วงโคนมาจนถึงปานนี้นะคะระดับนี้นะแล้วก็ช่วงข้างล่างเนี่ยมันคือเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะคะสาลี่ใช้รุ่นเดียวกันเนี่ยแหละแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสาลี่ใช้เบอร์เจ็ด สาลี่ว่าเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดมันก็กลืนกันไปแบบเออได้ดีเหมือนกันนะตอนนั้นเนี่ยแบบสาลี่ยังผมยาวอยู่ไงแล้วก็ทำทั้งหัวเลยเป็นเบอร์เจ็ดนะคะแต่ว่าพอผมมันแบบว่างอกออกมาแล้วช่วงนี้มันก็จะแบบว่าดำเข้มเราก็เลยเออหยิบอันนี้มาทำนะคะเป็นเบอร์หกนะด้านในเดี๋ยวสาลี่โชว์ให้ดูอันนี้เป็นกล่องที่สาลี่ซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะคะสาลี่ซื้อมาทั้งหมดสี่กล่องด้วยกันเบอร์ที่สาลี่ถืออยู่เนี่ยเป็นเบอร์ เจ็ดจุดสาม นะคะก็ด้านในเขาจะมีประมาณนี้ถุงมือเออจะบอกว่าถุงมือที่เขาให้มาเนี่ยเล็กมากด้วยความที่สาลี่อาจจะน้ำหนักเยอะแล้วก็นิ้วอาจจะอ้วนๆนิดนึงนะ คือสาลี่ว่าฝรั่งอะทั่วไปเขาก็นิ้วใหญ่เหมือนกันอะเออแล้วคือแบบถุงมือที่ให้มาเนี่ยคือแบบ คับมากอะทุกคนคับจริงๆมันมีบางบางครั้งที่สาลี่ใช้นะแบบว่าเออถุงมือขาดเลยเพราะว่าแบบมันมันลำบากจริงๆเวลาใส่นะคะสาลี่ว่ารุ่นนี้ที่ไทยก็น่าจะมีด้วยนะคะที่เมืองนอกมันจะมียาย้อมผมสองแบบนะก็คือแบบที่เป็น permanent เลยแล้วก็เป็น semi permanent semi permanent เนี่ยมันจะอยู่ติดหัวเราสีมันจะอยู่ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะอันนี้เป็น permanent เลยก็คือจะอยู่นานนิดนึงนะคะแล้วด้านในเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบเหมือนทั่วไปที่เราเคยใช้มีน้ำยาที่เราต้องแบบผสมเองนะคะแล้วก็มันจะมีครีมนวดผมเอ้ยสาลี่ชอบครีมนวดผมที่เขาให้มามากเลยหลอดเนี้ยเนี่ยก็คือว่า ใช้ได้ประมาณหลายครั้งเลยอะอย่างผมสาลี่ผมสั้นเนี่ยก็คือใช้แค่หนึ่งในสามก็โอเคแล้วนะคะแล้วเขาบอกว่าใช้สักประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้สีผมของเราอะเงางามแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไปง่ายขึ้นอะใครที่อยู่เมืองนอกนะคะก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยหาซื้อง่ายนะคะอันนี้คือสีที่แบบว่าทำออกมาแล้วแล้วก็สีอยู่ติดค่อนข้างทนทนมากเลยแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้แชมพูที่มันช่วยดูแลเรื่องของผมที่ทำสีอ่ะมันจะยิ่งทำให้สีแบบเขาเรียกอะไรออกมาได้สวยยิ่งขึ้นยิ่งสระก็ยิ่งสวยอ่ะเออสาลี่ชอบอยู่รุ่นนี้นะคะ ทีนี้พูดถึงแชมพูใช่ไหมแชมพูที่ใช้ตอนทำสีผมก็จะเป็นตัวนี้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นของ Aveda Cherry Almond ตัวนี้เป็น Softening Shampoo Sweet Floral Aroma นะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะใช้ดีตัวเนี้ยสาลี่ว่ามันช่วยให้ผมที่ทำสีของเราเวลาเราทำสีผมแล้วเนี่ยมันจะแห้งใช่ไหมคะสาลี่ว่าตัวแชมพูเนี้ยมันเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ ผมของเราแล้วก็ทำให้สีผมนะอยู่ติดทนตัวนี้นะมันจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะกลิ่นดอกไม้หวานๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบกลิ่นดอกไม้หวานๆแอบเลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ชอบตัวนี้แต่ว่าตอนที่สาลี่ใช้สระผมเนี่ยกลิ่นมันแบบออกมาเป็นหอมอ่อนๆไม่ได้หอมแรงนะคะก็ใช้แล้วชอบตัวนี้อันนี้สาลี่ได้มาจากตอนที่ ไปงานแล้วเขาให้มานะคะงานของ Look Fantastic ถามว่าใช้แล้วหมดแล้วจะซื้อต่อไหมปกติแล้วเนี่ยสาลี่บอกเพื่อนๆหลายครั้งเลยว่าไอ้แชมพูกับ ครีมนวดผมเนี่ยสาลี่จะซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อตามแบบว่าแบรนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะไม่ค่อยได้ลงทุนจ่ายแพงๆกับพวกแชมพูครีมนวดผมสักเท่าไหร่นานๆทีสาลี่ถึงจะแบบว่าเออซื้ออาจจะแบบปีละครั้งสองครั้งที่แบบว่าอยากใช้อะไรที่แบบว่าเป็น high-end counter brand สักนิดนึงก็อาจจะซื้อมาแบบนั้นนะคะตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าเออถ้าถ้ามีเงินหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะแนะนำให้คนที่แบบว่าชอบแชมพู high-end ใช้ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่สอบผ่านนะตัวถัดมาเป็นตัวที่สาลี่อ่ะซื้อใช้ซ้ำด้วยนะคะเป็นของ Garnier นะคะครั้งที่แล้วเนี่ยสาลี่ซื้อตัว Garnier Ultimate Blend Conditioner มาใช้ก่อนแล้วใช้แล้วรู้สึกชอบนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหมาะกับคนที่ทำสีผมโดยเฉพาะเลยนะคะเป็นสูตร Argan Oil กับ Cranberry นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซารี่ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีการนิเย่ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมกับตัวขายหรือเปล่า แต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมกันมากเลยนะ หลายๆคนเขาก็แบบชอบซื้อใช้กันในส่วนของผมและตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมทาตัวหรือว่าแชมพูแล้วก็ conditioner เนี่ย อย่างอันเนี้ยใช้ดีเพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผมของเรานะคะ ผมที่ทำสีเนี่ยแหละ แล้วก็มันไม่ทำให้ผมของเราอะหนักหรือว่าเหนียวหรือว่ามันง่าย เพราะว่าสาลี่รู้สึกว่าแชมพูที่ให้ความชุ่มชื้นอ่ะ มันก็ให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันหมดแหละ คือ ถ้าพูดถึงความชุ่มชื้นพูดถึงแบรนด์ทั่วๆไปหลายๆแบรนด์อะนะ เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยให้ความชุ่มชื้นเหมือนกัน แต่ว่าแบรนด์ไหนล่ะที่จะทำให้ผมเราเนี่ยไม่มันง่ายแล้วก็ไม่ลีบนะคะ ดูมี volume อยู่อะไรแบบนี้สาลี่ว่าตัวนี้การนิเย่ทำออกมาได้ดีก็คือแนะนำแหละ อันนี้ก็คือซื้อใช้ซ้ำแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยสาลี่อยากลองตัวแชมพูของเขาด้วยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละ เป็นรุ่น Argan Oil แล้วก็ Cranberry เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือดีเหมือนกันนะ ใช้แล้วแบบโอเคมากเลย เพราะว่าแชมพูที่สาลี่ใช้อยู่ปกติสาลี่จะใช้แชมพูขจัดรังแคนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวพวกนี้สลับกัน หรือไม่บางทีก็คือจะใช้แชมพูขจัดรังแคก่อนรอบหนึ่งรอบแรก แล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็จะใช้อะไรพวกนี้ คือถ้าเราใช้แชมพูขจัดรังแค เดี๋ยวมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่สาลี่จะโชว์ให้ดู มันจะทำให้แบบว่าผมนี่แบบว่าแห้งเลยแหละ มันจะแบบดูดความมันหรือว่าความชุ่มชื้นออกไปจากผมอะฉะนั้นแบบบางทีถ้าใช้ตัวนั้นตัวเดียวแล้วเรารู้สึกว่าโหยผมมันแห้งไปนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้แชมพูที่เขาเขียนเอาไว้ว่าเป็น purifying shampoo ก็คือมันจะเป็นแชมพูที่ดูดพวกสารสกปรกไม่ว่าจะเป็นพวกสเปรย์ทำผมเจลทำผมหรือว่าเขาเรียกอะไรความมันส่วนเกินออกไปหมดอะ่ะ มันจะทำให้แบบว่าหนังศีรษะเรารู้สึกว่าแห้งแล้วก็ผมแห้งมาก พอหลังจากใช้ตัวพวกนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้แชมพูที่มันเติมความชุ่มชื้นกับผมเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออใช้แล้วดี ใช้แล้วเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ทำให้ผมลีบดูไม่มีน้ำหนักนะ เออแนะนำนะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งที่ที่ไทยเนี่ยน่าจะหาซื้อง่ายนะคะ เป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของสีผมเหมือนกันนะคะ เป็นของ L'Oreal อันนี้ทาง L'Oreal ให้มาตอนที่สาลี่กลับไปไทยนะคะ เป็นรุ่น Everpure นะคะ อันนี้เป็น Color Care System นะคะ เขาบอกว่ามันเป็น Repair Define Conditioner แล้วก็แชมพูนะคะ อันนี้ใช้ดีสาลี่จะบอกว่าสาลี่เป็นแฟน ตัวลายเนี้ยของ L'Oreal มานานแล้วแหละสาลี่ชอบใช้ตัวสีเขียวเมื่อก่อนนะ ตอนที่อยู่เมืองไทยอะ่ะ แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวเลยเนี่ยสาลี่อยากให้ L'Oreal ทำแชมพูขจัดรังแคที่มันมาอยู่ในลายเนี้ยสาลี่ว่าลายเนี้ยอย่างที่เคยบอกมันเหมือนลายที่แบบว่า เป็นของ Kérastase อะค่ะ คือเนื้อมันแบบใกล้เคียงกันสระแล้วได้ความรู้สึกแบบเหมือนเหมือนกันอะเออถ้าไม่อยากลงทุนจาก Kérastase นะ ก็คือซื้อลายเนี้ยใช้แล้วเรารู้สึกโอเค เราพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะ ถ้าเกิดว่าลายเนี้ยมีสูตรที่ช่วยในเรื่องของรังแคจะดีมากจะเป็นอะไรที่แบบว่าเออ love มากเลยนะคะ ก็ใครอยู่ไทยแล้วก็ทำสีผมนะคะ ก็ลองใช้รุ่นนี้ได้ลองซื้อรุ่นนี้ได้ เพราะว่าสาลี่รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้แล้วผมไม่ลีบนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นโอเคนะ ทีนี้ถัดมามาพูดถึงเรื่องของรังแคกันบ้างดีกว่าอะใช้ของซูเปอร์มาร์เก็ตหลายอย่างละ แล้วก็ใช้แบบว่าเออของเวชสำอางด้วยก็ยังรู้สึกแบบว่าไม่โอเค ทีเนี้ยก็พิมพ์ไปในเว็บไซต์ Google อะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าสำหรับคนที่ คันหนังศีรษะอะไรแบบเนี้ยมันจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างนะคะ Google มันก็โชว์มาว่าเออ มีของ Philip Kingsley เนี่ย จริงๆ มันก็มีของ Aveda ด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น High End นั่นแหละ Aveda Kérastase Philip Kingsley อะไรประมาณเนี้ย เราก็อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ที่เรารู้จักนิดนึงสลี่เคยใช้ของ Aveda เมื่อนานมาแล้วหลายปีมาแล้ว ก็รู้สึกว่าชอบแต่ว่าอยากได้อะไรใหม่ๆมาบ้างนะคะ แล้วก็เคยเห็นคนเขาพูดว่าเออผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมของ Philips Kingsley เนี่ยดีมากอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ ตอนแรกเนี่ยสลี่ซื้อเป็นขวดเล็กก่อนเดี๋ยวโชว์ให้ดู หน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะชื่อรุ่นว่า Flaky Itchy Scalp นะคะ แล้วก็สลี่ซื้อมาใช้กับตัวเนี้ย ตัวที่เป็นโทนเนอร์ไม่ได้ซื้อ conditioner มานะ หลังจากที่เราแบบเช็ดผมให้หมาดๆนะ เราก็ใช้ตัวโทนเนอร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะชโลมไปตรง หนังศีรษะของเราชโลมให้ทั่วเลย มันก็จะช่วยทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ พอตัวนี้หมดอันเล็กหมดเนี่ยสาลี่ก็เห็นว่าไซส์ใหญ่ของเขาเนี่ยมันลดราคาอยู่เออมันลดราคาอยู่ ก็เลยซื้อขวดนี้เนี่ย หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ก็คือ หนึ่ง ลิตรนั่นเอง สาลี่จะบอกว่าตอนใช้ช่วงแรกๆอะรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ มันแบบมันช่วย มันช่วยทำให้หนังศีรษะของเราสบายขึ้น แล้วก็อาการคันอะน้อยลง แต่พอใช้ไปใช้ไปเหมือนมันดื้อยาหรือไงไม่รู้อะมันก็ยังมีอาการคันแบบคันอยู่อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วนะคะ อันเนี้ยสาลี่ยังไม่หมดยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะใช้ให้หมด ล่าสุดเนี่ยสาลี่สั่งอีกแบรนด์หนึ่งมานะคะ เดี๋ยวจะเอามาเหอะให้ดู แล้วก็ถ้าใช้แล้วก็จะเอาผลลัพธ์มาบอกด้วยว่ามันดีกว่าไหมนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือช่วงแรกๆอะรู้สึกว่ามันช่วย แต่ว่าเหมือนแบบใช้ไปใช้มาเหมือนมันดื้อยาแล้วมันแบบเออไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ พักหลังๆนะ ตอนที่สาลี่ซื้อเนี่ย เอ่อเขาให้ของแถมตัวนี้มาด้วย เป็น Philip Kingsley Soothing Scalp Mask นะคะ เป็นมาร์คที่ใช้กับหนังศีรษะของเราโดยเฉพาะข้างในเนี่ยมันจะมีสอง หลอดแบบนี้นะคะสาลี่ใช้หมดไปหลอดหนึ่งแล้วก็เลยจะเอามาคุยด้วยนะคะ รู้สึกว่ามันช่วยเอออันนี้มันช่วยเพราะว่า อาทิตย์ก่อนเนี่ยซารี่รู้สึกว่าโหยหนังศีรษะมันแบบไม่ไหวเลยจริงๆอ่ะมันคันแล้วก็มันก็แบบ sensitive มากอ่ะพอมันคันเราก็เกาแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เล็บเกานะเราก็ใช้แบบอุ้มนิ้วตรงเนี้ยค่ะเกาแต่ว่ามันก็ยังแบบ พอยิ่งเกามันก็ยิ่งแบบ sensitive อะเนาะเราก็รู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วเราก็เลยทดลองใช้ตัวนี้ดูนะคะก็รู้สึกว่ามัน soothing อาการคันอะไรอย่างเงี้ยก็ลดลงแล้วก็รู้สึกว่าสบายหนังศีรษะมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นะแต่ว่าสาลี่ใช้ไปครั้งเดียวเอง ตอนที่ใช้เนี่ยมันใช้ง่ายอยู่นะมันเป็นเนื้อครีมนะคะเราก็บีบไปตามร่องของ หนังศีรษะของเราเลยแล้วก็ชโลมเข้าไปนะคะแล้วก็หลอดเนี้ยใช้ได้ทั่วเหมือนกันนะผลที่ได้จากการใช้ครั้งแรกเนี่ยประทับใจอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีขึ้นเยอะมันช่วยทำให้หนังศีรษะเราสบายขึ้นอย่างที่บอกนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้หลอดที่สองหมดแล้วแล้วมันแบบว่าเออยิ่งทำให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการซื้อใช้ซ้ำอยู่เรื่อยๆนะก็ยังไงเพื่อนๆรอฟังอัปเดตของสลี่อีกทีหนึ่งละกันนะคะพูดถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งจาก Philips Kingsley นะคะที่สลี่ได้ใช้นะเมื่อสักครู่นี้สลี่ซื้อเองหมดเลยนะแต่ว่าตัวนี้สลี่ได้มาตอนที่ไปงานของ Look Fantastic นะคะเป็น Philips Kingsley Elasticizer มันก็จะเป็นครีมหมักผมนะคะเนื้อครีม หอมแบบว่าเออหอมละมุนเป็นหอมสไตล์แบบที่สาลี่ชอบนะคะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยก็คือใช้ก่อนสระผมนะแล้วก็อาจจะชโลมผมให้มันแบบหมาดๆนิดนึงก็ได้นะคะแล้วก็ ชโลมตัวมาร์กอันนี้ให้ทั่วผมหรือว่าเพื่อนๆจะใช้แบบตอนผมแห้งๆเลยก็ได้นะบางทีสาลี่ก็ทำแบบนั้นเหมือนกันบางทีขี้เกียจแบบว่าขี้เกียจเอาน้ำมาลูบผมอะไรเงี้ยก็ใช้ตอนผมแห้งๆเลยพูดตรงๆเลยนะว่าปกติเนี่ยสาลี่ ถ้าสระผมแล้วก็ใช้ครีมนวดผมที่แบบโอเคหน่อยเรื่องการมาร์กผมอะก็ไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ยิ่งถ้าเกิดเป็นผมสั้นระดับเนี้ยโอ้โหเรื่องการมาร์กผมเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นเลยแต่ว่าสาลี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันช่วยช่วยตอนที่เราแบบผมยาวอะและช่วงปลายผมอะมันจะเกิดอาการแห้งอะค่ะด้วยความที่ว่าเราอาจจะเป่าผมบ้างใช้ความร้อนกับผมบ้างในการทำผมนะ ช่วงปลายผมมันก็เลยจะแบบแห้งนิดนึงนะคะสาลี่รู้สึกว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยเออมันช่วยได้ก็มีการมาร์กผมบ้างตอนช่วงที่ผมยาวนะแต่ว่าตอนผมสั้นแบบนี้ก็เออแทบจะแบบไม่จำเป็นเลยนะคะก็ถามว่าชอบไหมใช้ดีไหมก็ใช้ดีแนะนำไหมก็แนะนำสำหรับคนที่มี budget หรือว่าสนใจอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่จำเป็นก็ save เงินประหยัดเงินไว้ดีกว่าแล้วก็สาลี่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากใช้ผลิตภัณฑ์แบบว่ามาร์กผมหมักผมก่อนการสระผมนะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่สาลี่ใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเหมือนกันราคาย่อมเยาด้วยของ L'Oreal อะค่ะที่เป็นน้ำมันใส่ผมอะซึ่งตัวนั้นน่ะ ตัวสีทองนะขวดสีทองนะ ตัวนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ก่อนสระผมได้สาลี่ก็เอามาชโลมตรงปลายผมอะค่ะแล้วก็หมักเอาไว้ก่อนสระผมเวลาไปสระผมก็รู้สึกว่าเออปลายผมมันนิ่มแล้วก็ ให้ความชุ่มชื้นดี แต่ว่าสาลี่จะไม่ใช้ oil ตัวนั้นทั่วหนังศีรษะนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออมันหนักจนเกินไป แล้วก็มันทำให้ผมมันจนเกินไป ก็จะใช้แค่ช่วงปลายเท่านั้น แต่ว่าของ Philips Kingsley เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งทั่วหนังศีรษะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผมหนักหรือว่าผมมันด้วยนะ ทีนี้มาถึงเซตนี้กันบ้าง เซตนี้เป็นผลิตภัณฑ์จาก Moroccan Oil นะคะ สาลี่เนี่ยใช้ Moroccan Oil Treatment ที่เป็น oil บำรุงผมเนี่ยมานานหลายปีแล้วแหละนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อย่างต่อเนื่องนะ บางทีก็หยุดหยุดใช้ไปนานเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ช่วงปีที่แล้วมั้งสาลี่ทำสีผมจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะคะ แต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยผมแห้งแห้งแบบว่าแห้งเหมือนไม้กวาดจริงๆนะ เวลาที่คนเขาบอกว่าแห้งเหมือนไม้กวาดเนี่ยเราก็เอ๊ะมันจะแห้งแบบไหน พอเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยสาลี่รู้สึกได้เลยว่าโอ้โหผมแห้งมากนะคะ แล้วสาลี่จำได้ว่าเออสาลี่มีเซตเนี้ยอยู่ในเก๊ะของตัวเองนะคะ ก็เลยไปหยิบมาใช้เซตนี้เป็นอีกเซตหนึ่งที่เขาให้มาตอนช่วงไปงานของ Look Fantastic นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าสาลี่เคยซื้อตัวผลิตภัณฑ์ oil บำรุงผมของเขามาใช้แล้ว แล้วก็แนะนำแต่ว่าตัวก่อนหน้านี้ที่สาลี่ใช้เนี่ยเป็นสูตร light นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบผมไม่ได้มีปัญหามากนะคะ อยากได้ oil บำรุงผมเฉยๆทำให้ผมนุ่มนะคะ ผมไม่ได้มีความแบบว่าแตกปลายเพียงแต่ว่าผมอาจจะแข็งแล้วก็แบบแห้งจากการที่แบบว่าใช้ความร้อนเนี่ยก็คือใช้สูตร light อะโอเค แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรที่แบบว่า original ของเขาเข้มข้นนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่าผมมันง่ายก็ไม่แนะนำใช้สูตร light ดีกว่านะคะ แต่ว่าตอนที่สาลี่แบบผมแห้งมากเนี่ย ใช้อันเนี้ยคือใช้แบบเราเห็นผลแบบภายในหนึ่งอาทิตย์เลยนะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเออผมดีขึ้นนะคะ แล้วก็สาลี่ก็ใช้คู่กันกับตัวนี้เลยแชมพูแล้วก็ conditioner ของเขาเป็น Moisture Repair Shampoo and Conditioner จะบอกว่าขวดเล็กๆ แบบนี้จิ๋วๆแบบนี้พอสาลี่ใช้หมดแล้วผมกลับมาดีขึ้นเลยอะจากที่ผมแห้งเหมือนแบบอย่างที่บอกอะเป็นไม้กวาดอะคือพอใช้ใช้หมดขวดเนี้ยตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่พอนะ แต่ว่าเซตเนี้ยมันจะใช้ได้หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ เกินแบบเกินห้าครั้งอะห้าถึงสิบครั้งอะขึ้นอยู่กับว่าเราบีบปริมาณที่เราบีบมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผมสั้นช่วงผมสั้นเนี่ยเออน่าจะใช้ถึงสิบครั้งได้นะคะ แต่ว่าคนผมยาว conditioner อาจจะใช้ได้แบบสักประมาณ สี่ห้า ครั้งอะไรประมาณนี้ก็คือแบบพอใช้จบปุ๊บแล้วแบบโอ้ยผมกลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะเออคือแบบ happy มากนะคะสำหรับตัวนี้นะ ก็อาจจะไม่ได้ซื้อใช้อย่างต่อเนื่อง เพราะอย่างที่บอกว่าซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตใช้อยู่บ่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าผมมีปัญหาแห้งเมื่อไหร่ก็จะนึกถึงแบรนด์นี้แบรนด์แรกเลยอะเพราะว่าเออมันมันใช้ได้ผลจริงๆ ตัวถัดมาเป็น Pantene ค่ะ เป็นรุ่น Volume and Body Conditioner นะคะ อันนี้สาลี่ซื้อมา ช่วยในเรื่องของผมเวลาที่สระไปแล้วบางทีมันอาจจะมีแบบอาการลีบบ้าง ไม่มีการสปริงตัว ไม่มี volume อะไรแบบนี้นะคะสาลี่ก็ซื้อมาเพื่อประโยชน์ตรงนั้นนะคะ ถามว่าใช้แล้วเป็นยังไง ก็ใช้แล้วก็โอเคนะ ไม่ได้ถึงกับว่าว้าวมี volume ขึ้นมาเลย แต่มันก็ไม่ได้เรียบอะไม่ได้เรียบไปกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยถามว่าซื้อใช้ต่อไหมก็อาจจะไม่ได้ซื้อใช้ต่อถ้าไม่เจอโปรโมชั่นนะคะ อาจจะไปลองเลือกแบรนด์อื่นๆดูว่าเออมันมีแบรนด์ไหนที่จะว้าวเราได้ไหมนะ ก็ผ่านไปสำหรับตัวนี้นะคะ ทีนี้มาดูผลิตภัณฑ์กลุ่มสุดท้ายในเรื่องของผมร่วงนะคะซารี่เนี่ยผมขาด แต่ว่าคนที่ผมร่วงอย่างจริงจังอ่ะก็คือชาลส์เขาก็จะแบบผมร่วงอย่างเห็นได้ชัดเลยซารี่ก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยในเรื่องของผมร่วงอ่ะมามาให้เขาใช้ทีเนี้ยซารี่หาหลายแบรนด์มากเลยซารี่จะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้แน่นอนนะคะ อย่างอย่างเช่นพวกเนี้ยมันก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าหาซื้อได้เฉพาะออนไลน์เท่านั้น แล้วก็มีขายที่เมืองนอกเท่านั้น แบรนด์นี้เนี่ยจะต้องใช้กับตัว Derma Roller ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผล แต่ว่ามันต้องใช้กับ Derma Roller ที่เป็นเข็มเล็กๆอะค่ะ แล้วเราก็เอามา roll กับหนังศีรษะของเรา ซึ่งบางทีเขาก็แบบว่าเจ็บบ้างขี้เกียจบ้างอะไรเงี้ย ก็คือไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลแหละ แล้วก็แชมพูตัวที่เอ่อตัวที่ซื้อมาใช้เนี่ยก็จะเป็นสองยี่ห้อนี้นะ อันนี้เป็น Nanogen ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออแบบ เห็นผลต่างนะ อันนี้เป็นแชมพูของคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะ เป็นสูตรของคุณผู้ชายโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Thickening Hair Treatment นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น Nanogen ไฟว์ in วัน Shampoo and Conditioner อันนี้เป็นทั้งคู่เลย ถามว่าใช้แล้วผมหนาขึ้นไหมไม่ได้เห็นความต่างนะคะ ก็หยุดจะไม่ซื้อใช้ต่อแล้วนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เป็นยี่ห้อ อันนี้ยี่ห้อนี้ดังมากเลยที่ยุโรปนะคะ ก็จะเป็น Nioxin ถ้าสาลีออกเสียงไม่ผิด Nioxin นะคะ มันจะมีหลาย step มากเลย step หนึ่ง สอง สาม ขึ้นอยู่กับว่าเราผมร่วงมากแค่ไหนสาลี่เลือก step สองมาให้เขานะคะ เป็น step ที่เหมาะสำหรับคนที่ผมร่วงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะ ยังถือว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรต่อเนื่อง <laughs> ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีแชมพูกับ conditioner จริงๆก็จะมีตัวโฟมด้วย แต่ว่าโฟมเขายังใช้ไม่หมด สาลี่ซื้ออันนี้มาให้เขาทดลองใช้เป็นขวด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วเหมือนเขาบอกว่าเออมันก็โอเคนะ มันก็ดีใช้แล้วก็โอเคสาลี่ก็เลยซื้อแบบเป็นขวดละหนึ่งลิตรอะแชมพูหนึ่งลิตร conditioner หนึ่งลิตร มาให้เขาใช้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ เอาจริงๆ พวกแชมพูกับ conditioner เนี่ยมันช่วยได้นิดหน่อยนะ ในเรื่องของผมร่วงเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้จริงจัง มันต้องใช้ควบคู่กันกับเซรั่มนะสาลี่ว่า ตัวนี้มันจะเป็นของแบรนด์ทางยุโรปเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะทำให้ผมเหนียวสาลี่สังเกตเห็นเลยว่าเขาใช้ไปวันหนึ่งอะวันรุ่งขึ้นก็คือแบบผมเหนียว แล้วก็ มันดูแลรักษายากใช่ไหมคะซารี่ซื้อให้เขาใช้หลายแบรนด์เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวแบรนด์ที่แบบว่าเออเห็นชัดมากที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นอันเนี้ยของ J Hair ซารี่ซื้อของแบรนด์เนี้ยใช้เองสี่ขวดนะ ซื้อแชมพูมาสองขวด ซื้อเซรั่มมาสี่ขวด ใช้ไปหมดแล้ว แล้วซารี่จะเอาขวดมาทำวิดีโอรีวิวเนี่ยซารี่หาไม่เจอ ไม่แน่ใจว่าซารี่โยนทิ้งไปแล้ว หรือเอามาโชว์ในเทปวิดีโอที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หาไม่เจอหรือว่าชาวโยนทิ้งไปแล้ว อันนี้ไม่รู้จริงๆ ก็เลยเอาอันนี้มาโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาส่งมาให้แล้วก็เป็นสูตรใหม่ด้วยนะคะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้สาลี่นะ ไม่เคยเป็น แล้วก็ไม่ได้เป็นในเทปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าสาลี่หาขวดเก่าไม่เจอเท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้เป็นขวดแบบแบบใหม่ ถ้าเกิดขวดแบบเก่าอ่ะมันจะเป็นขวดทึบทั้งหมดเลย เขาบอกว่าเขาปรับสูตรแล้วสาลี่บอกว่าตอนที่ส่งมาเนี่ยรบกวนส่งข้อมูลมาให้ด้วยว่าปรับสูตรเป็นยังไง ปรับแล้วแบบเปลี่ยนยังไง คือเปลี่ยนสูตรไปแบบไหน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งใบเอกสารมาส่งมาให้แต่ผลิตภัณฑ์ ส่งมาให้สองขวดเนี่ยขวดใหม่ที่เพื่อนๆจะซื้อก็น่าจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละชาวใช้เซรั่มของเขาเนี่ยรู้สึกว่าโอเคถามโอเคยังไงหนึ่งเลยก็คือเป็นเซรั่มที่ไม่ทำให้ผมเหนียว เขาสามารถใช้ต่อเนื่องได้ทุกๆวันโดยที่ไม่รู้สึกว่าต้องไปสระผมใหม่ในทุกๆวัน อย่างถ้าเกิดใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยบางทีใช้ไปวันรุ่งขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาอยากจะสระหัวใหม่อีกแล้ว เพราะว่ามันแบบมันเหนียวใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยก็คือใช้ไป สองสาม วันไม่ได้สระก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าผมเหนียวนะ อันเนี้ยหนึ่งข้อหนึ่งก็คือดี สองก็คือช่วงที่เขาใช้แรกๆเนี่ยสูตรแรกอะที่สาลี่ซื้อมาสี่ขวดแรกอะใช้อย่างต่อเนื่องแล้วใช้คู่กันกับแชมพูด้วยอะสาลี่รู้สึกว่าเออผมเขาอะมันดูหนาขึ้น ดูหนาขึ้นจริงๆนะช่วงแรกๆนะแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาหยุดเพราะว่าพอหมดแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้แบบอยู่เมืองไทยไม่ได้ซื้อเองใช่ไหมมันก็ไม่ได้ใช้อย่างต่อเนื่อง มันก็กลับมา คือช่วงที่ไม่ใช้อ่ะสาลี่ว่ามันก็กลับมานะหมายถึงว่าผมมันก็บางลงนะ ก็ ช่วงเนี้ยเขาก็เริ่มกลับมาใช้ใหม่เพราะว่าทางแบรนด์เขาส่งมาให้ใช่ไหมส่งส่งมาให้สองขวด ก็เริ่มกลับมาใช้ใหม่ก็ ยังไม่ได้เห็นความแตกต่างนะเอาจริงๆพูดกันตรงๆเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้เห็นความแตกต่าง ไม่รู้ว่า อนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งละกันนะคะ แต่ก็ขอบคุณทางแบรนด์ด้วยที่เห็นสาลี่รีวิวแล้วก็ส่งของมาขอบคุณอะไรแบบนี้เราก็เออรู้สึกว่าเออ ยังดีนะที่แบรนด์เขายังเห็นเรา แล้วก็เขายังรู้สึกขอบคุณเราที่เราเอามาทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ตอนที่เราทำเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออเขารู้จักเราเขาจะต้องรู้จักเราหรือจะต้องมาขอบคุณเราหรือจะต้องส่งของมาให้เราเราก็แค่เอาของมาพูดมาแชร์เท่านั้นเองโอเคมีแค่นี้หมดตะกร้าแล้วสำหรับของที่จะมาคุยในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องผม เดี๋ยวซารี่จะ เอาของที่ใช้หมดแล้วเกี่ยวกับสกินแคร์ก็มีมีอยู่เยอะเหมือนกันแหละเดี๋ยวเอามาคุยกันนะคะ แต่ว่าวันนี้มีแค่นี้ หวังว่าเทปวิดีโอนี้คงจะทำให้หายคิดถึงกันไปบ้างนะคะสาลี่เองก็อยู่บ้านใช้ชีวิตชิลๆนะคะถ้าใครอยากติดตามชีวิตชิลๆของสาลี่ก็บางทีสาลี่อาจจะลงรูปบ้างที่ Instagram ก็ไปติดตามกันได้ที่นู่นเนอะแล้วก็เพื่อนๆสบายดีกันหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกสาลี่ด้วยก็ได้นะคะสาลี่อยากรออ่านคอมเมนต์ดูว่าเออเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างช่วงโควิดใช้ชีวิตเป็นยังไงนะคะสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างสาลี่ก็อย่างที่บอกว่าเออไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเพราะว่าสาลี่ใช้ชีวิตอยู่นอกเมืองชีวิตของสาลี่มันก็ชิลๆอยู่แล้วโควิดถามว่าโควิดกระทบกับชีวิตที่นี่มั่งไหมก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ากระทบมากในเรื่องของการเดินทางกลับประเทศไทยนั่นเองแต่สาลี่ก็โชคดีหน่อยที่ไม่ได้มีธุระสำคัญอะไรที่จะต้องกลับไปทำที่เมืองไทยช่วงนี้ก็คือรอไปก่อนให้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงแค่นั้นเองนะเออมีแค่นี้สำหรับเทปวิดีโอนี้เนอะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเทปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะคะ